คลองเล็กๆนะครับผมเป็นทำเป็นที่สำหรับระบายน้ำนะครับเวลาน้ำ มันมากก็ใช้เครื่องสูบน้ำ สูบน้ำออกไปนะครับให้ที่น้ำมันแห้งนะครับ ก็ ปีนี้ก็ ก็ไม่ค่อยได้สูบเท่าไหร่ครับเพราะว่าน้ำมัน ก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เป็นหญ้าที่อยู่ริมคันนานะครับ ให้มันรกให้มันเน่ามันเปื่อยก็ให้เป็นอาหารปลานะครับ สลับไว้กินพืชนะครับ ไว้กินพืช เพื่ออีกหน่อยก็ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็ คงจะได้จับปลานะครับ ก็มีปลาปีนี้น้ำ ก็ ท่วมนะครับท่วมน้ำ น้ำท่วมถนนนะครับก็มาตรงนี้นะครับ อ่านี่ก็ลูกข้าวก็เกิดขึ้นมาอีกครับ ลูกข้าวเกิดขึ้นมานะครับอันนี้บางส่วนก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ บางทีเปื่อยเน่าเปื่อยไปก็เป็น อาหารของปลานะครับ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของปลานะครับ ก็ปล่อยให้อยู่อย่างนี้นะครับมันก็ ถึงเวลาก็มาเกี่ยวเก็บเกี่ยวอีกทีนะครับ พอมันแห้งลงก็น้ำจะไหลลงไป รวมอยู่ในสระนะครับ รวมอยู่ในสระ นี่ครับ สระ คลองเล็กๆนี่ครับผมขุดปีที่แล้วนะครับ ขุดปีที่แล้วนะครับ นี่ครับให้มัน พอน้ำลดลงเรื่อยๆปลาก็เข้าไปอยู่ในสระนะครับ เข้าไปอยู่ในสระแล้วก็ค่อย จับปลาขายอีกทีนะครับ ก็นี่แหละเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ของเกษตรกรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณห้าไร่กว่านะครับทำเป็นแปลงเดียวนะครับ ทำเป็นแปลงเดียวแต่ก่อนมีคันนาเดี๋ยวนี้ไม่ให้มีนะครับ ให้เป็นแปลงเดียวหมดเลยนะครับ ก็ปลูกไม้ไผ่ลวกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสระนะครับ ปลูกผักบุ้ง นะครับ ปลาก็เริ่ม น่าจะพอเข้ามาอยู่ได้บ้างแล้วล่ะครับ ก็คิดว่าปีนี้คง มีปลาได้กินเป็นอาหารนะครับ ก็อยู่แบบพอเพียงนะครับสมัคร แบบง่ายๆนะครับ วิถีพื้นบ้านนะครับ แบบพออยู่พอกินนะครับ ส่วนราคาข้าวก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ แต่น้ำส่วนใหญ่ก็แห้งแล้วล่ะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากนะครับทำนาปีนี้ก็ จะใช้ รถไถนาเดินตามไถเอานะครับประหยัด ไถสองครั้งนะครับ นา ก็ทำส่วนใหญ่จะใช้แรงตนเองทำนะครับ ตอนนี้หญ้าก็รกหน่อยนะครับยังไม่ดูแลอะไรนะครับ ปลูกน้อยนาอะไรไว้กิน นะครับ เพราะว่าทำที่นาแปลงใหญ่นี่มัน ก็ดีนะครับรถมาเกี่ยวข้าวก็ ไม่ต้องวนหลายรอบนะครับ ก็คือ แปลงหนึ่งห้าหกไร่อย่างเงี้ย ก็จะเกี่ยวได้ยาวนะครับ แต่ก่อนมีคันนาเยอะก็ต้อง นี่ครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับก็จะโล่งหมดเลยนะครับ ทำแบบโล่งไว้เลยนะครับ อันนี้เครื่องสูบไว้ตรงนี้นะครับอันนี้ส่วนที่แช่น้ำก็ ผมได้เกี่ยวไว้หมดละนะครับเหลืออยู่นิดหน่อยค่อยมาเก็บงานทีหลัง ตัวนี้ก็ปลูกกล้วยนะครับ อันนี้สระตัวนี้ เหมืองตัวนี้ก็ เป็นที่รับน้ำมาจาก พื้นที่ข้างเคียงนะครับเข้ามาแล้วก็ เข้ามารวมตรงนี้นะครับ แล้วก็คงลงไปสู่ในสระนะครับ เป็นที่เก็บน้ำอีกทีหนึ่ง ครับ เป็นที่เก็บน้ำอีกทีหนึ่ง ก็ค่อยคิดค่อยทำไปเรื่อยๆครับ นี่นะครับ ทำมาหากินแบบ บ้านๆนะครับ อันนี้ก็ติดหลอดไฟสองหลอดไว้ล่อแมลงนะครับ ให้ตกลงไปเป็นอาหารปลาเวลากลางคืนนะครับ ทำให้ปลาเราก็มีอาหารกินนะครับ ก็ถือว่าใช้ประโยชน์จากไฟฟ้า นะครับ โอเคครับขอจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ